เฮาไปตลาด ไปหาเลือกเบิ่งปลาช่อน โอ้ พ้อแล้วเนี่ย ไป เอาไปทอดกัน อ้าว แป้งลงทอดเลยแบบนี้ ใส่ลงไปเลย หมักเกลือซื่อๆ เด้อครับเนี่ย พรวดลงไป ทอดให้เรียบร้อย เป็นอันว่าสุกเรียบร้อย แป๊บเดียวสุกอะ ไปจัดการใส่ถ้วยหม้อปลากัน มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดปลาช่อนแป๊ะซะกันตั๊ว มันเป็นจั่งใดเห็นบ่ มันติดกันครับพี่น้องนะ ประมาณไซส์โลเด้อ ปลาตัวใหญ่ โลกว่าละ แล้วก็มาเฮ็ดเครื่องปรุง มื้อนี้เฮาสิเอาปลาทูใส่ พริกแกงใส่ ต้มใส่หม้อไปเลย เครื่องปรุงเฮาก็สิมีหลายอย่าง พริกแกง น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม แล้วก็ซอสสูตรเจ๊อ้อยเขา ซอสส่วนตัว น้ำปลา น้ำมะนาวเด้อ ปรุงเคี่ยวเข้าไปบัดนี้ เฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ คนซิม ถ้าซิมแล้ว ไป จัดไป โอ้ เป็นจั่งใดบัดนี้ เป็นได แซ่บบ่ โอ้ <laughs> ถ้ากินอย่างเดียวเนาะ